มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ค้าบอกว่าแก๊สแล้วก็น้ำมันพร้อมใจกันขึ้นราคา จะไม่เหลือกำลังซื้อแล้วนะคะ นางสาธนพรยินดีแม่ค้าขายกล้วยแขกนะคะ บริเวณริมถนนสายมหาสารคาม กำมะลาไสย ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม กล่าวว่าตอนนี้ราคาวัตถุดิบที่ใช้ประกอบในการทำกล้วยแขก ทั้งกล้วย มัน เผือก ฟักทอง สับปะรด แป้ง กะทิ น้ำตาล น้ำมัน ขึ้นราคาหมดทุกอย่างค่ะ ทางร้านใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์ม เป็นน้ำมันปาล์มผสมน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาลังละ เก้าร้อยเก้าสิบหก บาท อีก สี่ บาทก็จะครบลังละพัน ลังหนึ่งมี สิบสอง ลิตร ตกถุงละ แปดสิบสาม บาท ส่วนแก๊สก็ขึ้นราคาถังละ สิบ บาท เคยซื้อถังละ สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ มาตอนนี้เป็น สามร้อยแปดสิบ แล้ว และจะปรับขึ้นอีกในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ ถังละ สิบห้า บาท ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่ไหวแล้ว รัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยรับรองประชาชน มีแต่ขึ้นกับขึ้น รัฐไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ ซึ่งบอกว่าประชาชนตอนนี้ไม่เหลือกำลังซื้อแล้วนะคะ การค้าการขายเงียบไปหมด ขนาดตอนนี้ลดปริมาณของการทอดขายในแต่ละวันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น กล้วยจากวันละ สิบ หวี เหลือ ห้า หวี มันจาก ห้า กิโล เหลือ สอง กิโลครึ่ง สับปะรดจาก สี่ ลูก เหลือ สอง ลูก ฟักทองจาก สี่ กิโล เหลือ สอง กิโล ก็ยังขายไม่หมด ซึ่งทางร้านยังคงขายราคาเดิมให้กับลูกค้า โดยไม่ลดปริมาณ แปด ชิ้น ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้มีภาระค่าใช้จ่ายที่หนักก็คือต้องผ่อนรถ เดือนละหมื่นกว่าบาท ไม่รู้ว่าจะทนอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ที่กังวลก็คือกลัวว่าจะไม่มีเงินผ่อนรถ หากว่าสินค้ายังขึ้นราคาต่อเนื่องและยังค้าขายไม่ค่อยจะได้แบบนี้ ถ้าเศรษฐกิจยังเป็นแบบนี้ไม่มีเงินส่งรถอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ